สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับผมมานำเสนอแบบบ้านที่มีชื่อว่าแบบบ้านเก้ารดานะครับผมแบบบ้านหลังนี้นะครับหน้ากว้างเนาะหน้ากว้างจากเสาฝั่งนี้ถึงเสาฝั่งนี้นะครับ9เมตรนะครับแล้วก็จากเสาด้านหน้าถึงเสาด้านหลังคือด้านท้ายตรงนี้นะครับเป็น12เมตรความกว้างคูณยาวของบ้านหลังนี้อยู่ที่9คูณ12นะครับ108 ตารางเมตรนะครับแบบบ้านหลังนี้มีราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจแบบบ้านแก้วรดานะครับบอกว่าแบบบ้านแก้วรดานะครับผมจัดส่งทางเคอรี่ให้เนาะอันนี้นะครับ ราคา 3,500 บาทนะครับในแบบแปลนจะได้นะครับก็คือขนาดกว้างคูณยาวนะครับอะไรต่างๆมีให้ครบทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้นะฮะ แบบบ้าน แก้วรดานะครับเป็นแบบเสาหล่อกับที่นะครับผมอันนี้เนาะ โอเค อันนี้เป็นด้านซ้ายนะครับด้านหน้า ด้านขวาแล้วก็ด้านหลัง แบบบ้านแก้วรดานะครับเป็นแบบบ้านที่เป็นโมเดิร์น2 step นะครับมีขยักนะครับ หลังคาขยักเนาะ1 2 3 3ขยักตรงนี้นะครับ1 2เนาะ2เนาะถ้านับเป็น1 2 3นะครับถ้านับตรงนี้เป็น1 2นะครับ เอาเป็นว่าเรียกแบบบ้านโมเดิร์น2 step step บน3ขยักนะครับโอเคเนาะเข้าใจตรงกันนะครับเวลาเราเรียกเราจะได้เรียกถูกนะครับผม แบบบ้านหลังนี้108ตารางเมตรนะครับความสูงของฐานบ้านเดี๋ยวผม วัดให้ดูเนาะระเบียงนะครับระเบียงเนี่ยจะต่ำกว่าพื้นบ้านนั้น5เซนนะครับแบบบ้านเก้ารดาสูงอยู่ที่50เซนระเบียงสูงอยู่ที่45เซนนะครับบันได3ขั้นนะครับ เสาโชว์นะครับจะโผล่ออกมานะครับนิดนึงนะครับประมาณ10นะครับ10เซนเนาะตามแบบนี้ผมมี อยู่ให้ในแบบนะครับจะโผล่ออกมาทั้งหมด4ต้นนะครับ ตรงนี้เป็นหินกาบหรือหินทรายนะครับ ราคาหินกาบกับหินทรายนะครับหินกาบจะแพงกว่านะครับผมจะสวยกว่าเนาะเพราะเกรดมันจะดูดีกว่าอันนี้ผมเขียนไว้ให้อยู่ในแบบอยู่แล้วนะครับผม นี่นะฮะ ส่วนไอ้ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เป็นช่องอิฐบล็อกระบายอากาศนะครับเป็นอิฐบล็อกระบายอากาศเนาะจะไม่ได้มี หน้าต่างกระจกอลูมิเนียมนะครับก็คือจะใช้เป็นอิฐบล็อกระบายอากาศนะครับตัวนี้เนาะก็เป็นการประหยัดงบไปในรูปแบบหนึ่งนะครับผมเนาะอันนี้เป็นช่องแสงนะครับเป็นบานเกล็ดแก้วนะครับผมกระจกเกล็ดแก้วเนาะบานช่องแสงนี่จะเป็น พี่ๆทุกคนนะครับก็จะดูง่ายๆอันนี้จะเป็น ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของแบบบ้านแก้วรดา2ห้องนอนเนาะ ตรงนี้นะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงแล้วก็1ระเบียงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาหลังคาส่วนนี้ออกให้ดูนะครับว่าแปลนภายในของบ้านเรานั้นเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมเอาลงนะครับนี่ แบบบ้านแก้วรดานะครับห้องนอน1คือห้องนอนนี้นะครับห้องนอน1ห้องนอน2ห้องนอน3ห้องน้ำ1ห้องน้ำ2ห้องน้ำ1กับห้องน้ำ2นะครับ ห้องน้ำ1นั้นจะเป็นห้องน้ำที่มีชักโครกกับ อ่างล้างหน้าส่วนห้องน้ำ2จะเป็น อาบน้ำนะครับส่วนด้านนอกนั้นจะเป็นที่ล้างมือนะครับเป็น ทางเดินแบบนี้เนาะนะครับแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนแบบนี้นะครับแบบบ้าน ก้าวระดานะครับผมตัวนี้นะฮะ ห้อง นอนทั้งหมด3ห้องนะครับเดี๋ยวผมมาไล่เรียงขนาดทีละห้องนะครับเริ่มตั้งแต่ระเบียงเลยนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับกลัว ลืมหรือว่าฟังไม่เข้าใจ เอาปากกาขึ้นมาจดไว้นะครับขนาดมันจะ ได้ถูกต้องนะครับผม ระเบียงนะครับกว้างฝั่งนี้นะครับถึงฝั่งนี้เสาเนาะ3 เมตรแล้วก็จากฝั่งนี้นะครับถึงฝั่งนี้นั้น 5.5 นะครับผมนี่คือระเบียงหน้าบ้านนะครับ ประตูนะครับมีช่องแสงนะครับเป็นบานเลื่อนสลับนะครับ2บานแค่นั้นเองนะครับอันนี้เป็นบานสวิงนะครับเป็นบานยาวนะครับอันนี้ขนาดนะครับขนาดตัวนี้จะสามารถหาซื้อตามห้างร้านต่างๆได้นะครับหรือจะสั่งตัดแต่ตัวนี้เป็นขนาดที่เราหาซื้อได้นะครับถ้าขนาดหน้าต่างที่บานที่ใหญ่ๆนะครับที่ผมเขียนหลายๆตัวเนาะจะเป็นการสั่งตัดซะส่วนมากนะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นพี่ๆ FC นั้นหาสั่งซื้อได้ว่าบ้านก้าวระดานะครับจากเจ้าของบ้านที่สั่งเขียนนะครับคือต้องการแบบบ้านที่ ประหยัดงบนะครับแล้วก็หาซื้อตาม ห้างร้านได้นะครับผม อันนี้ห้องโถงนะครับห้องโถงจะอยู่ที่ความกว้างนะครับจากฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้เนาะ3.50 เมตรนะครับจากฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นะครับในบริเวณนี้คือ 5.5 นะครับผมลืมบอกอีกหนึ่งห้องไปนะครับว่าแบบบ้านก้าวระดานั้นมีห้องพระด้วยนะครับตรงนี้ นะฮะ มีห้องพระนะครับนี่คือห้องพระเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนหนึ่งก่อนดีกว่า ห้องนอนหนึ่งนะครับมีหน้าต่าง2ด้านมี3ด้าน3บานนะครับ3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับระยะเสาคือ กับเสาโชว์เราจะมองเห็นชัดเจนเนาะคือตรงนี้นะครับผม โอเคครับผม3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับเดินออกมาจะเจอกับห้องพระนะครับห้องพระขนาดความกว้างอยู่ที่2 เมตรนะครับ ลึกอยู่ที่2เมตร50อันนี้คือขนาดห้องพระ2เมตรคูณ2เมตร50นะครับส่วนห้องนอนที่2นะครับ ขนาดอยู่ที่3เมตร50คูณ3เมตร50เช่นเดียวกันเหมือนกันกับห้องนอน1แต่มีหน้าต่าง1ด้านคือ1บานตรงฝั่งนี้นะครับผมเนาะโอเค เดินออกมานะครับมาดูห้องนอนที่3นะครับจะอยู่ช่องทางเดินตรงกลางนะครับตรงนี้ ก็มีหน้าต่าง1ด้าน1บาน ขนาดอยู่ที่3เมตรฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นั้น3เมตรฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นั้น3เมตร50นะครับ3คูณ3เมตร50หน้าต่าง1บาน และเป็นหน้าต่าง3บานด้วย เลื่อนสลับนะครับตรงนี้สลับห้องครัวนะครับ ความกว้างอยู่ที่2เมตรนะครับใช่ไหมเดี๋ยววัดให้ดูนะว่าใช่ไหมนะครับ2เมตร50กว้าง5เมตร50นะครับจากฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้ มาดูรูอิฐบล็อกระบายอากาศนะครับเป็นรูระบายอากาศคือจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อระบายอากาศในห้องเราเนาะ ในห้องโถงหรือในบ้านเรานะครับ ตรงนี้ สำหรับห้องครัวเป็นรูปตัว L มี ซิงค์ครัวมีอ่างล้างจานแล้วก็มีช่อง วางเตาแก๊สนะครับ มีหน้าต่าง2ด้าน2บานนะครับอันนี้คือประตูหลังบ้านนะครับอยู่ทางนี้เนาะ นี่คือประตูหลังบ้านนะครับ ครบหรือยังครับห้องเราต่างๆนะครับเดี๋ยวผมพามาดูเดี๋ยวผมจะเปิดโครงสร้างของหลังคาให้พี่ๆ FC นั้นได้ดูนะครับว่าโครงสร้างของหลังคา แบบบ้าน เก้ารดานะครับเป็นแบบไหนเนาะผมเปิดหลังคาขึ้นมาเดี๋ยวผมพาดูเหล็กนะครับว่ามันมีอะไรที่เราต้องดูไหมนะครับเดี๋ยวผมเอาอันนี้เป็น เมทัลชีตนะครับแล้วก็ ไม้เทอร่านะครับ ผมเปิดจันทันอันนี้คือจันทันอสี แปรนะครับ ในการถักของโครงสร้างของแบบบ้าน เก้ารดา นะครับตรงนี้เนาะ นี่เป็นโครงสร้างเหล็ก หลังคานะครับเดี๋ยวผมปิดอันนี้เป็นขอบข้างนะครับแล้วก็ เชิงชายนะครับจะเปิดเชิงชายไว้เนาะจะได้ดูได้ชัดว่าชั้นบนกับชั้นล่างนะครับอันนี้เรียกว่า แปนะครับแปหลังคา ครับผมอันนี้เป็นจันทันเนาะอันนี้อยู่ในแบบแปลนนะครับจะเห็นเป็นรูปสามมิติแบบนี้ด้วยนะครับ พี่ท่านไหนที่เอาไปก่อสร้างเนาะนี่คือการถักเหล็กต่างๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้มีอยู่ในแบบทั้งหมดขนาดเหล็กจันทัน นะครับขนาดเหล็กแปขนาดเหล็กอาเซคือตัวนี้นะครับที่ว่าเรียกว่าอาเซนะครับที่พี่ทุกคนจะได้เห็นโครงสร้างบ้านของเราก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าทำตามแบบนะ บอกไปก่อนอันนี้เป็นเหล็กดั้งนะครับดั้งต่างๆการสานเหล็กดั้งต่างๆนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงต่างๆก็มีตามนี้เลยนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าพี่ๆ FC นั้นได้เห็น คนเขียนแบบที่ไหนนั้นเปิดตรงนี้ให้ดูเนาะอันนี้ผมเปิดให้ดูนะครับสิ่งที่พี่ๆทุกคนนั้นจะได้ตามแบบเป็นแบบนี้นะครับหรือก็มีพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่ไม่ได้ซื้อแบบนะครับแล้วก็กำลังก่อสร้างแต่สุดท้ายก็ได้กลับมาซื้อแบบนะครับ <laughs> เพราะว่าขนาดอะไรต่างๆนั้นเราไม่รู้จักนะครับผม มีแบบแล้วชีวิตเราจะง่ายขึ้นนะครับเราจะได้แบบบ้านที่สวยงามนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สร้างเสร็จแล้วแล้วก็ อยากจะมาให้เครดิตผมเนาะก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับว่า ก็ได้สร้างไปแล้วสวยถูกใจมากเพราะว่า พี่ๆทุกคนนั้นก็ได้บ้านที่สวยถูกใจสูงโปร่งสง่าบ้านแถวนั้นบอกได้เลยนะครับว่า ทุกหลังที่ขึ้นในแถวนั้นสวยทุกหลังที่ผมเขียนออกไปเนาะนะครับผม อันนี้ซ้ายขวาหน้าหลังครับผมหมุนให้พี่ FC นั้นได้ดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหนบ้างนะครับผมอันนี้เนาะตามโครงสร้างเลยนะครับอันนี้ผมหมุนให้ทุกพี่ๆทุกคนนั้นได้ดูนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวผมเปิด ขึ้นมาทั้งหมดเนาะ โอเคครับอันนี้สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับแบบบ้าน9 ระดานะครับ108 ตารางเมตรนะครับราคา 3,500 บาทนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่ 098-480-4500 ตามคลิป ที่อยู่ด้านขวามือด้านบนนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ